เมื่อวานนี้ฮะ เมื่อคืนนี้ประมาณสักสามทุ่มครับเกิดเหตุคนร้ายนะครับบุกโจมตีฐานชคตนะครับที่บ้านกอแลปิเละนะครับตำบลปะการังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับเรียกว่ายิงถล่มกันอยู่พักใหญ่เลยฮะ
ครับผม ครับผม
สุดท้ายนะครับก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะทั้งอาสาทั้งอะไรเนี่ยเสียชีวิตไปสี่นาย
ครับ
แล้วก็บาดเจ็บอีกสามนาย
ครับผม
สาหัสเลยนะฮะ
ครับผม
นี่ฮะก็เรื่องนี้เกิดขึ้นนะฮะเมื่อสักสามทุ่มนะพี่แซนครับผม
ครับผม คือเรื่องของเรื่องคือเจ้าหน้าที่ชุดนี้ก็จะมีทั้งทหารชรบก็คือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและก็อาสาสมัครเขาก็ไปตั้งจุดตรวจยี่สิบสี่ชั่วโมงกันอยู่นี่ฮะก็คือว่าดูแลความปลอดภัยให้ชาวบ้านน่ะ
ครับ ครับ
อยู่ๆก็มีคนร้ายเนี่ยอ้อมเข้ามาทั้งด้านด้านหลังศูนย์
อืม
คราวนี้เจ้าหน้าที่ก็แบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอยู่บนถนนจุดตรวจอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ภายในภายในศูนย์
ครับ
มาถึงคนร้ายมันก็ประมาณนักสิบคนอาวุธครบมือปิดบังใบหน้าเรียบร้อยมาถึงก็เฟี้ยงระเบิดใส่สามลูกตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้โห
แล้วก็ยิงซ้ำเข้าไป
อ๋อระเบิดนำก่อน
ระเบิดนำก่อนสามลูกเสร็จแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปแล้วก็เลยเกิดการยิงระพักปะทะกันนานนักสิบนาทีอย่างที่คุณกบบอก
ครับ อืม
เสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเสียงปืนสงบไอ้พวกพวกไอ้พวกโจรเนี่ยมันก็หนีเข้าหมู่บ้านไป
ครับ
พอหนีเข้าหมู่บ้านไปเสร็จเขาก็ไปตรวจสอบก็พบผู้เสียชีวิตทั้งหมดอย่างที่บอกนะฮะสี่รายก็คนแรกก็คือคุณอุสมานยายาชารีนี่เป็นชรบนะฮะชุดสามบ้านแล้วก็คนที่สองก็คือนายอับดุลฟาเตะเสนเสนเสนเหมนะฮะคนนี้ก็เป็นชรบเหมือนกันสองคนนี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็สิบจสอนะฮะก็จ่าสิบเอกชูวัฒน์
มาดสี
มาศรีเนี่ยฮะคนนี้เป็นเป็นหัวหน้าชุดเนี่ยเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ครับ ครับ อ่า
ครับ
แล้วก็อสอุสมานตาสามเมาะเนี่ยฮะก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสามรายก็จะเป็นอาสาสมัครสองรายแล้วก็เป็นชรบอีกหนึ่งราย
อืม ครับนี่ฮะเอาละฮะก็เกิดเหตุร้ายเมื่อคืนนี้เดี๋ยวเราไปตามความคืบหน้ากับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณมูฮัมหมัดปาเรสโลหสันนะครับเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดนิว
ครับผม ครับผม
แล้วก็เดนิวไลฟ์ประจำจังหวัดปัตตานีนะครับสวัสดีครับคุณปาเรสครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ทั้งสามท่านครับผม
ครับความคืบหน้าของเหตุการณ์ร้ายเมื่อคืนนี้เป็นอะไรครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ รุนแรงเมื่อคืนนี้ครับ
ครับ
ครับ
ตอนเช้าวันนี้เนี่ยตอนเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ
ครับ
ครับ
ก็พบอะไรมากมายในเรื่องของเหตุการณ์เมื่อคืนนี้พอสรุปได้ว่าเมื่อคืนเนี่ยกำลังของเจ้าคนร้ายเนี่ย เข้ามาก่อเหตุเนี่ยเขาคงเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็ปิดล้อมโดยอ้อมทางด้านหลังส่วนหนึ่งแล้วก็ด้านหน้าส่วนหนึ่ง
อืม
ครับ
มีการยิงแล้วก็ ขว้างลูกระเบิดไปบอม
นะ
ครับ
ซึ่งปกติก็มักใช้ไปบอมในการก่อเหตุระเบิดนะฮะ
อืม
ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตทันทีสองนาย
อืม
อืม
ซึ่งเป็นชรบในพื้นที่ครับ
ครับ
ซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นเวลาที่ทางชรบทางเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ตั้งจุดตรวจกันนะครับเพราะว่าเป็นเป็นภาคกลางคืน
ครับ อืม
เป็นรอยต่อระหว่างถนนสายสี่หนึ่งแปดปัตตานียะลากับเข้าในหมู่บ้านนะครับ
ครับ
ครับ
ครับก็เลยทำให้เอ่อ เอ่อเสียชีวิตแล้วก็มอเตอร์ไซค์เสียหายสองคัน
ครับ
ซึ่งเมื่อเช้านี้ตรวจไปพบ กระสุนปืนจำนวนมากทีเดียวครับกระสุนปืน
ครับ
เอ็ม สิบหก แล้วก็อาก้านะครับแล้วก็เดืองไปบ
อืม
อืม
อมอีกสองสองชิ้นนะครับที่ตรงนั้นที่เกิดเหตุ
ครับ
นะครับแล้วก็มาทราบอีกครั้งหนึ่งว่าในตอนเช้าวันนี้เนี่ยหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุแล้วเนี่ยคนร้ายก็ขโมยปืน ของเจ้าหน้าที่ไปเป็น เอ็ม สิบหก หนึ่งกระบอกแล้ว
อืม
อืม
ก็เขาเรียกว่า เอ็ม สิบหก เอ สอง นะครับสอง
ครับผม
ครับ
ครับ
หนึ่งกระบอกแล้วก็ เอช เค
อืม
อีกสี่กระบอกครับรวมห้ากระบอกที่เอาไปครับ
โอ้ได้ปืนคนร้ายไปด้วยคนร้ายมีสักกี่คนนะครับคุณปาเลส
นั่งคุยกับเจ้าหน้าที่เมื่อเช้าเนี่ยประมาณสักประเมินไว้ประมาณสิบคนนะครับผม
โอ้เยอะเลยนะ
เพราะว่ามันกลางคืนนะครับกลางคืนประมาณนะครับประมาณสิบคน
อืม
เอ๊ะแล้วแล้วตอนนี้พอจะรู้เลยไหมครับว่าเป็นกลุ่มไหนยังไง
เอ่อตอนนี้คงยังบอกไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มชุดไหน
อืม
ซึ่งต้องคงต้องดูพยานหลักฐานบุคคลหรือ พยานหลักฐานอื่นๆนะฮะว่ามันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงอะไรบ้าง
ครับ ครับ
เพราะตอนนี้ในเบื้องต้นนี่ยังยังไม่สามารถที่จะบอกว่าเป็นกลุ่มไหนแต่เชื่อว่าก็เป็นกลุ่มที่ก่อเหตุอยู่เป็นบางเป็นประจำประจำครับใน
ครับ
กลุ่มเดิมๆอะนะฮะ
ก่อนในที่พื้นที่
ครับผม
ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนจะเรื่องเหมือนจะสงบลงพอสมควรนะเอ๊ะมันทางการข่าวได้ได้มีเหตุการณ์อะไรเชื่อมโยงไหมมันทำไมถึงมันปะทุขึ้นมาครับเมื่อคืน
ไม่จริงๆเนี่ยก็ ก่อนเกิดเหตุทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ก็มักจะมีการเตือนอยู่บ่อยครั้งแล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
ซึ่งการเตือนฐาน กำลังของอาสาสมัครเนี่ย ก็มีการเตือนอยู่บ่อยครั้งมากเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราสังเกตได้เห็นว่าในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
อืม ครับ
มีการโจมตีกลุ่มอาสาสมัคร
อืม
หลายครั้งหลายคราทีเดียวนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็ในพื้นที่ปัตตานีก็เช่นกัน พอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ปัตตานีกับยะลากับนราธิวาสนราธิวาสนี่เกิดเหตุการณ์บ่อยทางนี้ก็ตั้งฐานไว้ดูแลอยู่กัน
ครับ
อืม
แต่คนร้ายก็ต้องฉวยโอกาสทำอยู่ทุกครั้งร่ำไปอะครับผม
อืมสรุปว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสี่
ครับ
บาดเจ็บสาม
แล้วก็ สาหัสสามนะครับ
ครับ
เอ่อเสียชีวิตในล่าสุดที่สี่คนแล้วครับผม
ครับผม
ครับ
เพราะว่าที่เกิดเหตุเป็นชุดชรบชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านนะครับ
สี่คน
ครับ
อืม
อืม
สองสองสองคนที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ครับ
แล้วก็หัวหน้าชุดก็เรียกว่าหัวหน้าชุดโครงการ
ครับ
นะครับจ่าสิบเอกชูธวัฒน์มาศศรีเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
อืม
อืม
ครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดเนี่ยก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อืม
อืม
และอีกคนหนึ่งก็เป็นอสครับชื่ออุสมานตาสามเมาะเนี่ยเป็นอสในพื้นที่เช่นกัน
ครับ
ครับ
ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเช่นกันตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเหลืออีกสามท่านนะครับ
โอ
ครับผมเอาละครับ
อืม
เอ่อครับซึ่งได้คุยกับ รุษดีตาสามเมาะนะฮะผ
อืม
ู้บาดเจ็บคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่าเขากำลังตั้งด่านอยู่ปกติอยู่เป็นประจำในช่วงเวลานั้นน่ะ
ครับ
อืม
คนร้ายไม่รู้มาจากทิศทางไหนแต่ส่วนใหญ่กระสุนปืนก็มาจากด้านหลังของฐานนะครับ
ครับ
อืม
อืม
ยิงเข้ามา
ครับ
แล้วก็ตอบโต้กันแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็มีการขว้างระเบิดกันนะฮะ
ครับ
ครับผมเอาละครับเอาละขอบคุณ
อืม
ขอบคุณครับ
นะครับคุณปาเลสครับ
ครับ
ครับครับยินดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับมูฮัมหมัดปาเลสโลหะสันนะครับนักข่าวของเราที่ปัตตานี
ครับสวัสดีครับ
ไม่ก่อนหน้านี้วันหนึ่งก็มียิงกันตุ้มต้ามมีเจ้าหน้าที่ก็บาดเจ็บไปอีกสี่ราย
อืม
อืม